อมยิ้มและหัวเราะตลอดเวลาไม่ว่าเรานั้นจะไปด้วยกันที่ไหนเดินซ้ายกดอยู่ขวากดยังไม่พอยังไม่หมดต้องถ่ายรูปก่อนกินอาหารทุกครั้งไป ที่แรกก็คิดว่าคงไม่นานก็คงจะเบื่อไปเองแต่เพียงไม่นานเมื่อตัวฉันนั้นได้ลองเล่นเกมเธอก็ติดยังจังนับแถมเธอยังไม่ยอมรับว่าเธอติดมันทั้งทั้งที่สองมือนั้นกดมันเต็มเต็มฉันก็ได้แต่รอแต่รอรอเธอนั้นไงนะเพื่อเพียงจะได้สบตาและได้สื่อสารกันบ้างที่เธอถือในมือมันเป็นแค่โทรศัพท์เอาไว้รับสายส่งข้อความเท่านั้นไม่ใช่แฟน No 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 ไม่ใช่แฟน oh อยากให้รู้ว่าในมือเธอมันเป็นแค่โทรศัพท์ไม่ได้รักเธอจริงอย่างใจของฉันไม่ใช่แฟน เอามาแทนฉันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันก็รู้ว่าเธอไม่ได้นอกใจอะไรหรือว่าไปพูดไปคุยกับใครที่ไหนทำให้ฉันเสียใจแต่ทุกครั้งที่ฉันเรียกจะไม่ได้ยินที่ฉันเรียกเธอกลับก้มหน้าก้มตากดซ้ายกดขวาจนฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไรฉันก็ได้แต่รอแต่รอรอจนนั้นไงนะเพื่อเพียงจะได้สบตาและได้สื่อสารกันบ้าง ที่เธอถือในมือมันเป็นแค่โทรศัพท์เอาไว้รับสายส่งข้อความเท่านั้นไม่ใช่แฟน No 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 ไม่ใช่แฟน อยากให้รู้ว่าในมือเธอมันเป็นแค่โทรศัพท์ไม่ได้รักเธอจริงอย่างใจของฉันไม่ใช่แฟน เอามาแทนฉันไม่ได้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 โอ้โห โอ้โห เก็บมือถือนะเก็บมือถือ ห้ามใช้มือถือนะครับ จำไว้ให้ดี อยากให้รู้ในมือเธอมันเป็นแค่โทรศัพท์เอาไว้รับสายส่งข้อความเท่านั้นไม่ใช่แฟน No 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 ไม่ใช่แฟน No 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 อยากให้รู้ในมือเธอมันเป็นแค่โทรศัพท์ไม่ได้รักเธอจริงอย่างใจของฉันไม่ใช่แฟน เอามาแทนฉันไม่ได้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 ก็จะไม่ No No ดิชาดิชาดาดาดิชาดิชาดา ดิชาดิชาดาดาดิชาดิชาดา ดิชาดิชาดาดาดิชาดิชาดาโอ้ Oh, oh, yeah. ไม่ใช่แฟนนะ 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 รู้ไหมโทรศัพท์ไม่ใช่แฟนนะ เอามาแทนฉันไม่ได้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 โอ้
โอ้โหมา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 ขอขัดจังหวะนิดนึง เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง อย่างเงียบดิ เอางี้ผมมีวิธี ไม่เงียบแน่นอน
นี่ผมกุ้มใจมากเลยเลิฟวันนี้ผมไม่สามารถ ทำให้เขาตื่นเต้นได้เลยเนี่ย
ผมทำได้ ผมทำได้
ห้าจุดห้า RichTer ทำไมมันไม่สั่นไหวเลยอะฮะเลิฟทำไงดี
ต้องลงไปสั่นข้างล่างเหรอ
ตะกี้ไปสั่นแล้วนะ
เออ ไปสั่นแล้ว
สั่นแล้ว
เมื่อกี้ร้องเพลงบอกมือถือเป็นแค่ไม่เป็นแค่โทรศัพท์ไม่ใช่แฟน
ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนนะมีคนโทรมา ฮัลโหล ชมพู่เหรอครับอ่า
เออ
อ่าอ่าที่ร้องเพลงอยู่ครับ โอเคเขามาขายชมพู่ครับผม
ขอ แต่ว่าแต่ว่าขอบอกว่ามันแทนแฟนไม่ได้นะสคริปต์มันแทนแฟนไม่ได้
<laughs> ครับ
แต่ว่ามันทำให้คนข้างล่างอิจฉาได้มาเราถ่ายรูปกัน
ยังไง <laughs>
เออ
ทำไมกรีดดังจัง มันมีอะไรเหรอผู้ชายถ่ายรูปกันฮะ
อ่าเนี่ย ดับซะละ
นี่ของจีนป่ะเนี่ย ฮะ
ไอ้ไม่ไม่
ของจีนป่ะใส่ได้สองซิมป่ะ
สองซิมสองซิมมาใหม่เขาจะอิจฉานานๆ อ่ะติดละติดละ
เสร็จแล้วนะโอเค
อิจฉาป่ะ
ผมว่าเขาอิจฉาผมหรือเปล่า
อ่า
หรือว่าเขาอิจฉาผมเลิฟเขาอยากถ่ายคู่กับคุณหรือเปล่า
ไม่หรอกเอางี้เอางี้เดี๋ยวผมให้ ทีเนี่ยไปแอบแป๊บหนึ่งเพราะว่าเขาเตรียมเขาเตรียมชุดมาเยอะเขาเตรียมชุดมาเยอะแต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะคัดเขาเรียกอะไรนะแขกพิเศษของคุณดีกว่า ขึ้นมาบนเวที
แขกพิเศษคือคนที่แบบไม่ค่อยปกติหรือเปล่าครับ
อันนั้นมันเด็กพิเศษ
ไม่
อันนั้นเออ เอาทิสสิก นี่เล่นมุกตั้งแต่ตั้งแต่เขายังไม่มาเลยนะ เออ
ผมว่าต้องต้องมีอะไรแน่ๆเลยเนี่ยต้องมีคนส่งมาสกัดดาวรุ่งแน่เลย
เออต้อง แบบเป็น spy อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออเออเออเอางี้เอางี้ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวครับผมขอเสียงอีกครั้งหนึ่งนะกรี๊ดก่อนกรี๊ดก่อนเดี๋ยววันนี้ได้กรี๊ดอีกเยอะนะอ้าวเดี๋ยวส่งทีไปเปลี่ยนชุดนิดนึงแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวบนเวทีนี้อยู่กับเลิฟต่อเดี๋ยวเลิฟจะมาคัดแขกพิเศษแต่ว่าจะมาทำอะไรกับทีนั้นอุบไว้ก่อนครับอ้าวขอเสียงกรี๊ดด้วยครับ อ่ะมาถึงเวลาของเราแล้วร้องเพลงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แต่ว่า จะมาเขาเรียกอะไรนะมามอบโชคดีกว่าอารมณ์แบบ เดี๋ยวตรงเนี้ยบนเวทีทีจะขึ้นมาพร้อมกับของขวัญพิเศษด้วย แต่เลิฟต้องการคนพิเศษฮะคนพิเศษที่จะขึ้นมาบนเวทีนี้ได้เนี่ยต้องรู้จริง มีใครคิดว่า มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับทีเยอะบ้างเออเมื่อกี้ตอนต้นถามไป อย่ายิ้มเฉยๆสิฮะมั่นใจหรือเปล่าครับ ทำไมทีงี้ไม่ตอบ ทีงี้ไม่ตอบทีงี้ไม่ตอบอ่ะคำถามไม่ยากคำถามไม่ยาก อยากให้ถามเกี่ยวกับอะไร เออเพราะไอ้นี่เปิดโอกาสแล้วนะ เปิดโอกาสแบบเต็มเหนียวสุดพลังเลยอยากให้ถามเกี่ยวกับอะไรดีกว่า อ่ะ พี่ชอบเล่นมุกฮะ พี่ อ๋อไม่รู้ไม่เอาส่งมาเป็น spy จริงๆ โอ้โหแล้วกล้องนี่เอาไปทำอะไรครับ อ๋อส่งไปให้เขา ไม่รู้อะไรเลย แรงอะตัวเธอ เราไม่คุยกับตัวเธอแล้วอะ ตัวเธอแรงจังเลยเรามาฝั่งนี้ดีกว่า ชี้ชี้มาคนนี้ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ผมกลับแล้วดีกว่า อ่ะเอางี้ดีกว่าถามเกี่ยวกับ คอนเสิร์ตในวันนี้แหละวันนี้เนี่ยชื่อมินิคอนชื่อว่าอะไรฮะมีใครรู้บ้าง อู้ยก็รู้หลายคนแต่ว่าอันนี้ผมขอผู้กล้าเลยนะ ยืนขึ้นมาเลย ขอชื่อตั้งแต่ครั้งแรกถึงครั้งที่ห้า เออ ผมไม่คุยกับพี่แล้ว ดู รู้เลยอ่ะภาษาพี่อ่ะ พี่ไม่ค่อยมีใครคุยด้วยสมัยก่อนพี่ก็พูดจาเรียบร้อยแต่พอพี่เจอ ซิม ซิม น้องไก่ของเราพี่ก็เปลี่ยนแนวการพูดไปรุนแรงเหมือนไก่เลยทีเดียว จิกกัดขนาดนี้อ่ะมีใครมีใครรู้บ้างดีกว่า สองคนเนาะ เอออย่างนั้น ใครมั่นใจใครมั่นใจใครมั่นใจกว่ากัน มั่นใจพอกันเลยอะเอางี้ ต้องบอกชื่อให้ถูกนะแล้ว บอกสถานที่ที่จัดด้วย มั่นใจเหรอครับอ่ะมั่นใจเชิญบนเวทีดีกว่าครับเอาขอเสียงปรบมือด้วยแน่ดูเหมือนเลิฟแบบเป็นแฟนคลับทีว่ะเลิฟรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับTeeChaLitเพราะว่าเลิฟมีโพยยากมากทำไมฮะเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวโอ้ระดับนี้ละอ่ะคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนีค่ะ
คุณนี้นะครับพี่นี้ครับพี่นีอ๋อผิดนิดผิดหน่อยคนอื่นเขาก็ไม่ว่าเนี่ยตั้งใจจิกก็จิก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 เลยอะไรนะเราดีกันแป๊บนึงเราดีกันแป๊บนึงอ่ะเรียกพี่นีขึ้นมาแต่ว่าสปอตไลท์อยู่ที่เธอพี่ซิมผมรู้แล้วผมเรียกพี่ซิมเออซิมซิมิเอาคุณพี่นีครับคุณพี่นีมั่นใจใช่ไหมคุณพี่นีเอางี้คุณพี่นีตอนที่ทีอยู่บนเออไม่ใช่อยู่บนบ้านดิอยู่ในบ้านบ้าน เอ เอฟ ได้ไปเชียร์ไหมฮะ
อืมเชียร์ที่บ้านค่ะ เพราะว่าต้องโหวตหนักค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปเชียร์ที่คอนเสิร์ต ดูไปโหวตไปค่ะ
ดูไปโหวตไปจิ้มใหญ่เลยแต่ message ตอบรับว่าคุณส่งเกินเวลา
ไม่ค่ะ message ตอบกลับเป็นพัน message เลยนะคะ
เอ้ยอะตัวจริงแบบนี้ยกไมค์ให้แล้วก็ทีละที่เลยดีกว่ามามาอ่ะพี่นีถือไมค์เลยนะที่แรกครับ
ค่ะ ที่แรกเหรอคะ
ชื่อคอนเสิร์ตด้วยผมมีโพย
อย่าอย่าอย่ากวนสิ เดี๋ยวสมาธิเสียนะ <laughs> บอกว่ามั่นใจก็มั่นใจ <laughs> ครั้งแรกนะคะ จัดใกล้ๆกับสงกรานต์ค่ะ สิบ เมษายน ห้าสาม นะคะ ที่ไหนคะ ที่เจตเอกมัยนะคะ แล้วเราก็ประทับใจกับ Bring Back the Memory นะคะ เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกของน้องTeeChaLitค่ะ ชื่อ Tee's Time ค่ะ ถูกไหมคะ ครั้งที่สองนะคะ ไม่นานเกินรอค่ะ สิบสาม มิถุนาห้าสาม นะคะ ที่ทอย อาร์ ซี เอ ค่ะ เราก็เดาอีกที ดูอีกที เอ๊ะ ทีอะเปล่า อ่ะ ใช่ทีแน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ผ่านไปสองผ่านไปสอง
ครั้งที่สามนะคะ วันนี้เป็นวันสำคัญมากๆเลยค่ะ เป็นของคนสำคัญด้วยค่ะ สิบแปด ธันวาห้าสาม นะคะ เป็นวันเกิดของน้องทีค่ะ ค่ะ ก็เกิดเป็น Birthday Party Concert Destination ค่ะ ที่อินคลับนะคะ หลังเอสพลานาดนะคะ รัชดาภิเษกค่ะ และครั้งที่สี่ที่ผ่านมานะคะ ยี่สิบเก้า พฤษภาห้าสี่ค่ะ พวกเราก็ต้องตะลึงกับTeeChaLit I am what I am ค่ะ และคงจะประทับใจกันถึงปัจจุบันนี้นะคะ รวมถึงแขกรับเชิญพิเศษน้องคาโตะด้วยค่ะ และมาในครั้งนี้นะคะ ยี่สิบห้า มีนาคม ห้าห้า ณ ฟังกี้วิลล่าทองหล่อซอยสิบ พวกเรากำลังจะสั่นสะเทือนไปด้วยความสุขความสนุกสนานกับTeeChaLit ห้าจุดห้า RichTer ค่ะ พร้อมพร้อมกับแขกรับเชิญ พร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษน้องโรสนะคะ รับรองเราต้องได้รับความสุขความประทับใจสมกับที่รอคอยแน่นอนค่ะ
โอ้เอางี้ดีกว่าเอาพี่นี่อย่าเพิ่งพี่นี่อย่าเพิ่งลงไปครับถึงถึงจะจบแล้วนะฮะแต่เป็นแฟนพันธุ์แท้ขนาดนี้นะฮะเอาทีขึ้นมาบนเวทีเลยดีกว่าครับ
แม่พระช่วย นี่รู้ดีกว่าผมซะอีกนะครับเนี่ย ถามว่าที่ถามที่เลิฟถามมาเนี่ย
ครับผม
ผมตอบได้ไหม
ตอบได้ไหมฮะ
สักข้อตอบไม่ได้ครับผม
นะฮะ
จำไม่ได้เลยครับ
น้องทีเป็นศิลปินค่ะ ไม่ต้องจำ
ทุกคนครับ วันนี้
แฟนคลับต้องจำค่ะ
ทุกคนครับวันนี้ผมจะไม่โสดแล้วครับผม มีลูก
คนนี้คนนี้โชคดีนะที
ฮะ
เดี๋ยวเราจะต้องมีจับฉลากอีกคนแต่คนนี้อยู่นานให้อยู่เลย
โอ้โหสุดยอดปรบมือให้หน่อยครับ
ยึดเวที
ไม่ได้เตรียมนะฮะจริงๆไม่ได้เตรียม ขอบคุณครับรู้สึกดีใจมากที่มีแฟนคลับอย่างนี้ครับผมขอกราบเลย <laughs> รู้สึกอุ้ย
นะฮะ โอ้
รู้สึกดีใจมากจริงๆครับผม
นะครับอ่ะพี่นี่อยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขออีกคนหนึ่งคนนี้มามาแบบสามารถเลยนะมาแบบ แฟนพันธุ์แท้เอ่ออีกคนหนึ่งมาแบบมากับดวงดีกว่าฮะ ง่ายดีไหมฮะอีกคนหนึ่งเออทีฮะในนี้มีเบอร์เลขที่นั่งอยู่
ฮะ ครับผม
นะครับแต่ว่าเราเราได้เอาออกไปเบอร์หนึ่งก็คือเบอร์นี้ <laughs> นะฮะเบอร์นี้จะไม่มี
เบอร์นี้ไม่มีอ๋อคือไม่ต้องร่วมตัดไปเลย
ไม่มี <laughs>
นี่บัตรฟรีป่ะเนี่ยฮะบัตรฟรีป่ะ ไม่คุ้นหน้านะคนเนี่ยฮะ บัตรฟรีป่ะเนี่ยนี่ใครชวนมาเนี่ย เออ
โอ้รักรักเราล้อเล่น่
ล้อเล นอำเล่น
เนี่ยมีแต่เลขตรงเนี้ย A อะไรนะ เอ เจ็ด จริงๆในนี้ เอ เจ็ด หมดเลย แล้วต้องการความฮาหยิบได้อะไรก็ เอ เจ็ด
ให้ผมหยิบเหรอ
เออ ใช่ครับคนเดียวเลยฮะ
ถ้าได้นี่ละฮาเลย <laughs> ฮาเลย
<laughs>
สาธุ ถ้าได้นี่ยิ่งกว่าถูกหวยนะ โอเคหนึ่งเลข <laughs> ไม่ใช่
หลอด
บี สอง ครับ
ปีสองค่ะ
กล้วยหอมเลยฮะกล้วยหอมจอมซนนี่ฮะ
บี สอง ครับ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ
ขอเชิญบนเวทีเลยนะครับ
โอ้โห ไหนๆก็ไหนๆแล้วสวัสดีเลยนะครับผมพี่พัฒน์นะครับสวัสดีลิกกี้ด้วยนะครับเชิญเลยครับผมลิกกี้ต้องบอกก่อนลิกกี้เป็นชาวเกาหลีนะฮะนี่
อ๋อยองอาเซโอ
สลังไฮโยของแท้เลยอ่าครับผม
เออ สวัสดีครับอ่ะเชิญตรงนี้เลยดีกว่าครับ
ลิกกี้นี้ พอดีว่าต้องขอเล่านิดนึงว่าผมเคยไปทำงานนะครับเป็นไกด์ท่องเที่ยวที่เกาหลีรำรายการท่องเที่ยวนะฮะก็ลิกกี้นี่แหละที่เป็นคนดูแลผมลิกกี้เป็นคนเกาหลีจริงๆแต่พูดไทยได้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับผมไม่ไทย
<laughs>
แล้วตะกี้ไม่เรียกพูดไทยเหรอลิกกี้
โอ้โหพูดเราฟังรู้เรื่องเราฟังรู้เรื่อง
ต้องขอบคุณนะฮะที่ลิกกี้มีเมียเป็นคนไทยนะครับผมทำให้พูดไทยได้อ้าวเหรอ ขอโทษด้วยครับพี่พัดครับโอเค
คือคือคนนี้หรือคนนี้ขายไม่ออกฮะ
<laughs> โอเคเข้าเรื่องต่อเลยดีกว่า บี สอง ลิกกี้ครับยังไงต่อเลิฟ
ก็ดวงดีฮะ
อ๋อได้รางวัลไป
ได้รางวัลไปเลยนะครับเอาล่ะขอมามารวดเร็วมากนะครับ
งั้น ครับผมขอเสียงปรบมือสองคนด้วยครับขอบคุณครับ
อย่าพึ่งนะฮะ
ครับผม
ผมว่าคนนั้นเนี่ยเขาอยากกอดรัดฟัดเหวี่ยงคุณมากเลยคุณทีขนาดนี้แล้วครับเปิดโอกาสขนาดนี้แล้วผมถือให้ก่อนผมถือให้ก่อนอ่ะไม่มีใครเห็นตอนนี้ตอนนี้เสมือนอยู่กันสองคนในกระท่อมกลางป่า
ไหล่ข้างซ้ายว่างอยู่เปล่า ไหล่ข้างขวาได้นะผมขอตกอยู่ในสภาวะทิ้งตัวหน่อยนะครับขอบคุณครับปรบมือด้วยคร
ขอบคุณมากนะครั
บั
บโอ้โหนะฮะ
แจ็คพอตมากครับผม
สนุกสนานกันเต็มที่เลยทีเดียวนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าหลายๆคนนะรวมถึงผมด้วยอยากจะฟังเสียงเพราะๆของทีต่อแล้วนะไม่รู้ว่าเบรกนี้จะสนุกสนานหรือว่าซึ้งกินใจยังไง
อ่ะ
เอางี้เดี๋ยวผมลงไปก่อนทีดูแลตัวเองจากจากตรงนี้ด้วยนะ
ครับ ได้
เอ เจ็ด
ได้ได้เดี๋ยวไปตามผู้ชายมาสี่คนนะ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวถ้ามีอะไรลากไปเลยโอเคขอบคุณเลิฟด้วยครับ
โอเคเชิญมอบเวทีนี้ให้กับ ที AF6 ครับ
ไม่รู้ว่านะครับเมื่อวานใครได้ดูบ้างรายการประกวดร้องเพลงรายการหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งร้องเพลงลูกทุ่งนะครับเออนั่นแหละ <laughs> เออเออร้องทุกคนก็ได้ผมผิดเองครับขอโทษครับเขาร้องเพลงเพลงอะไรวะนี่ก่อน <laughs> โทษโทษโทษขอโทษอ่าดาวเรืองดาวโรย <laughs> ถูกต้องนะฮะที่ผมพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าเขามีพี่ชายคนหนึ่งพี่ชายคนนี้เขาแน่นอนว่าพี่ชายคนนี้เขาก็เป็นรุ่นน้องผมนั่นแหละนะครับวันนี้ผมก็เลยเอาเพลงเขามาร้องมาเลยดีกว่าพี่รู้หมดละไม่ใช่ดาวเรืองดาวโรย ขอเสียงกรี๊ดหน่อย อ้อ มีคำเป็นพันที่เก็บไว้ มีความในใจไว้เธอ เก็บมันมานานรอแค่เพียงวันเวลาวันที่เธอ จะรับรู้มัน ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่ฉันจะได้พูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เธอ แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อว่าเธอ และเธอเท่านั้นได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอเรามีเวลาเพียงแค่นี้ อาจไม่พอจะพูดอะไรที่โดนใจของเธอ ถ้าเธอไม่มีเวลา จะอยู่กันนานๆก็อยากจะบอกสั้นๆว่า ฉันรักเธอ Oh. Hey, yeah. ถ้าเธอมีเวลาให้เมื่อไร ฉันก็จะพูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆวันที่มี กันและกัน อยากจะระบายให้เธอรู้ ให้เธอได้ยินคำเหล่านั้น ให้เธอมองตาให้ได้ฟังคำยืนยันว่านี่คือใจของฉันที่ให้เเธอ โอ้ เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อที่เธอ และเธอเท่านั้น ได้ใจของฉัน ตั้งแต่แรกเจอเรามีเวลาเพียงเท่านี้ อาจไม่พอจะพูดอะไรที่โดนใจของเธอ แต่เธอ ไม่มีเวลาจะอยู่กันนานๆอยากจะบอกสั้นๆว่าฉันนั้นรักเธอ Oh, oh, ดาดีดาดีดาฉันนั้นรักเธอ
ร้องยากมากเพลงนี้นะครับ ก็ เต็มที่แล้วล่ะนะฮะ เดี๋ยวไป ฟังน้องต้นอีกทีหนึ่งว่าน้องเขาว่าไงบ้าง <laughs> ครับผมก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเพลงช้านะครับ คิดว่าทุกๆคนคงเคย มีเหตุการณ์ที่ ต้องจากคนที่รักไปนะครับ โดยที่ เราเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวมาก่อนนะครับ แล้วก็หวังว่า วันเวลาเหล่านั้นมันจะได้ย้อนกลับมานะครับ อย่างผมเองก็ เคยมีเหตุการณ์ที่ต้องสูญเสียคุณแม่ไปตั้งแต่สามขวบนะครับ มันก็ เป็นเวลาที่นานมากแล้ว ตั้งแต่นั้นมาก็มีคนที่ผมรักก็จากไปทีละคนสองคน เชื่อว่าทุกคนก็เหมือนกัน มีหลายๆคนที่จากทุกๆคนไป โดยที่ อยู่ดีๆเขาก็หายไปจากชีวิต ไม่มีโอกาสได้ร่ำลากันนะครับ ถ้าเกิดสามารถย้อน วันเวลาเพียงแค่สักนาที ที่สามารถกลับมาพูดคุยกับเขาได้ว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างหรือยังไง ก็คงจะดีนะฮะ ฟังเพลงนี้กันครับผม
จบลงไป แล้วหยุดเธอ กับฉันแต่มันทนไม่ไหว เหลือแค่ฉันคนเดียวที่ยังหายใจ ทิ้งกันไว้ ทำไมมีวันย้อนมา กลิ่นที่เคยคุ้นกอดที่เคยหวานผ่านไปเร็วหนักหนา ทิ้งฉันไว้ลำพังกับรอยน้ำตา เธอรู้บ้างไหมว่าฉันมันลืมไม่ไหว ขอแลกทุกอย่างที่มี เพื่อวินาทีของเธอ ขอเจอคนที่รักเหลือเกินได้ไหม ฉันแทบจะกราบอ้อนวอนร้องไห้จนหืดหายไป แค่เสี้ยวนาทีเท่านั้นที่ต้องการ จับมืออีกครั้งกอดเธอเอาไว้บอกความในว่าฉัน รักได้แค่เธอเพียงผู้เดียวชั่วกาล อย่าทิ้งฉันไว้ตรงนี้ลำพังได้ไหม ขอแลกทุกอย่างที่มี เพื่อวินาทีของเธอ ขอเจอคนที่รักเหลือเกินได้ไหม ฉันแทบจะกราบอ้อนวอนร้องไห้จนหืดหายไป แค่เสี้ยวนาทีเท่านั้นที่ต้องการ มันไม่จริง ยังคงรอพรุ่งนี้รอเธอคืนมา ในเวลาที่ไม่เหลือใคร โลกนั้นหมุนไปอย่างเยือกเย็นไม่มีหัวใจ แบกความเดียวดายอ้างว้างเดินทางเฝ้าคอย
สุดท้ายช่วยกันร้องนะครับ
ขอแลกทุกอย่างที่มี เพื่อวินาทีของเธอ ขอเจอคนที่รักเหลือเกินได้ไหม ฉันแทบจะกราบอ้อนวอนร้องไห้จนเหือดหายไป แค่เสี้ยวนาทีเท่านั้นที่ต้องการ ฉันแทบจะกราบอ้อนวอนร้องไห้จนหืดหายไป แค่เสี้ยวนาทีที่ขอเธอคืนมา
ยังอินอยู่ฮะยังไม่ออกนะครับ ก็เป็นเพลงที่เศร้านะครับดูมิวสิกวิดีโอแล้ว พี่ว่านเขาเลือกจะหักมุมนะฮะเอาผู้ชายสองคนมาเล่นด้วยกัน แล้วก็ตึ๊ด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 ผู้ชายสีม่วงเออไม่เป็นไร โอเค อะไรนะครับเสียดายคนไหนล่ะฮะ คุณเอาคนไหนดีคิดว่าผมเหมาะกับคนไหนครับ <laughs> แหม จินนะเนี่ยเรา ครับผมก็ ใคร ชอบ เกาหลีบ้างเพลงเกาหลี เป็นแฟนคลับเกาหลี ชอบไหมครับ ชอบไหมครับชอบไหมครับข้างหลังชอบไหมครับ ชอบอะไรวงอะไรครับ อะไรหลายเหลือเกินอ่ะ เอฟ ที Island อ่ารู้จักรู้จัก เอฟ ที Island ตรงนู้นอะไรครับ อะไรนะ ผมหูไม่ค่อยดี ซี เอ็น Blue โอเค ซี เอ็น Blue มีอีกไหมครับ